สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเอาปัญหานะครับ เอาต้นเนี้ยที่มันมีปัญหามาพูดคุยกันนะครับ ต้นนี้ก็จะไปอยู่ข้างต้นใหญ่ผมนะครับ จะเป็นต้นที่2ในคลิปที่ผมได้ถ่ายทำเสมอ นะครับ มันจะติดปัญหาตรงที่ว่า แทงยอดไม่พุ่งนะครับ แทงยอดแต่ข้างล่าง นะครับ ข้างบนไม่แทงนะครับ ข้างล่างยังเขียวอยู่ข้างบนเหลืองครึ่งต้นนะครับที่ผมเคยทำคลิปไป นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับ ผม ทำอะไรกับเขาไปบ้างนะครับ ผมพ่นดินหมดเลย นะครับพ่นดินแบบโหดๆเลยนะครับ โหดเลยเข้าใต้ต้นเลยนะครับ ห่างโคกแค่คืบเดียวไอห่างโคนต้นแค่คืบเดียว นะครับ พ่นหมดเลยนะครับ แล้วก็ เอาปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมหมักเองนะครับ เป็นปุ๋ยใบไม้นะครับ หมักใบไม้นะครับ หมักอยู่ประมาณสัก 6-7 เดือนนะครับ แล้วเราก็ เอามาใส่นะครับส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 ับใส่ นะครับ ผมก็จะใส่เลาะขอบนี้ไปนะครับ ก็คือพูดง่ายคือเกือบผิวโคกทั้งโคกเลยเนี่ย จะมีปุ๋ยใบไม้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าหมดละลายหมดไปหรือยังนะครับ เนี่ยก็จะเห็นเป็นใบไม้แทรกอยู่กับลูกรังแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ ใส่ไปประมาณ1เดือนนะครับ ข้อเปลี่ยนแปลงก็คือมีความรู้สึกว่า เขาเริ่มแทงยอดอยู่ตรงปลายนะครับ จะเป็นยอดเฮือกสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับ แต่ใบนะครับ ใบก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ อาการยังเหมือนเดิมคือเขียวๆอย่างนี้เหลืองๆอย่างเงี้ยครับ อาการมันขาดธาตุพวกธาตุเหล็กธาตุอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าเราไม่มีผลวิเคราะห์นะครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไร นะครับ ให้อาหารให้ครบ นะครับ ให้อาหารให้ครบ อย่างที่ผมบอกผมก็ใช้ BS ลาดรถนะครับ เชื้อ BS ลาดรถนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นทางใบนะครับ ก็จะมีใบออกมา มีใบดาบออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ มาถึงยอดแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ส่วนใบอาการใบเขาก็ บางใบก็ชุ่มฉ่ำดีนะครับ ชุ่มชื้นนะครับ มีความชุ่มชื้น นะครับ ส่วนข้างล่างก็ดูสิฮะเนี่ยข้างล่าง ไม่ค่อยดีนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ไม่ได้เป็นที่ฮอร์โมน ไม่ได้เป็นที่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่พาดพิงใครนะครับผม เกิดจากการดูแลของเราเองนะครับ นะฮะ เราเอาอะไรมาใส่ เอาอะไรมาใส่ ต้นนี้มีความรู้สึกว่ารากมีปัญหาละ แล้วอะไรที่ทำให้รากมีปัญหาก็อาจจะเป็นดินนะครับ ดินของเรา นะครับ ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวจะใช้เป็นเน้นไปทางด้านปุ๋ยอินทรีย์ใส่ไปแล้วนะครับผม ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวบำรุงยอดนี้นะครับ รอบนี้นะครับ ยอดออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะ ใช้ เชื้อ BS เนี่ยครับเนี่ยครับฉีดอีกอย่าง BS ของผมเนี่ย มันเป็นเชื้อ ที่ มีขายอยู่ในช่อง YouTube นะฮะของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผมต้องขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับหลายๆท่านน่าจะรู้จักนะครับทางใต้นะฮะผมก็จะใช้เชื้อ BS ของเขาเนี่ย ที่เขามีกรดอะมิโน มีสารอาหารอยู่ข้างในมีธาตุรองเสริม ค่อนข้างจะครบนะครับอันนี้มีอะไรบ้างไม่แน่ใจนะครับก็ รักษาด้วยการลากรดทางดินนะครับแล้วก็ฉีดทางใบ นะครับเดี๋ยววันนี้วันศุกร์นะครับเสาร์นี้ก็พรุ่งนี้เช้าก็คงจะได้ฉีดพ่นในช่วงที่เป็นใบดาบแบบนี้ด้วยนะครับส่วนยาแมลงเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าผมจะใส่ไหมนะครับเพราะว่า มะม่วงนะครับออกช่อแล้ว มะม่วงออกช่อ เพี้ยที่จะเข้ามามะม่วงคือเหมือนเพี้ยกระโดดอ่ะเหมือนเพี้ยจักจั่นฝอยเราอ่ะคล้ายๆกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นประเภทเดียวกับทุเรียนที่เขามากินพวกใบดาบ ทุเรียนไหมนะฮะ เพี้ยจักจั่นเพี้ยกระโดดอะไรพวกนี้ครับมีอยู่ครับ ทีนี้ การเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเห็นแค่มียอดแตกออกมาแบบนี้นะครับข้อสั้น นะครับข้อสั้นป้องๆ เป็นป้องสั้นๆนะครับไม่พุ่งนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าราก จะยังไม่สมบูรณ์นะครับ รากยังไม่สมบูรณ์แต่อาจจะเริ่มทำงานนะครับแต่ก็ต้องดูอีกนะครับดูไปสัก2 สัปดาห์นะครับว่าใบเก่าจะร่วงไหม นะครับเขาอาจจะดึงพลังงานจากใบเก่าเพื่อไปแทงยอดก็ได้นะครับไม่ได้ใช้พลังงานจากรากขึ้นมา อันนี้ เท่าที่ดูด้วยตานะครับดูด้วยตาเพราะว่าต้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแค่ยอดขึ้นมาอย่างเดียวใบไม่เขียวนะครับใบเหมือนเดิมเลย เหลืองๆแบบนี้เลย ครับ รากเขาอาจจะยังทำงานไม่สมบูรณ์นะครับมีหลายอย่างนะครับดินเนี่ย นะครับบางทีเราใส่อะไรสะสมไปเยอะโดยที่ต้นมันไม่ได้ดึงไปใช้เลยนะครับต้นไม่ได้ดึงไปใช้เลยใส่ปุ๋ยอะไรไปก็ไม่ได้ดึงไปใช้เลยอันนี้ทำให้สะสมในดินนะครับทำให้ดินเสีย นะครับทีนี้เราเวลาที่ต้นมันทรุดปุ๊บ ถ้าดินมันไม่ถูกปรับปรุงไม่แก้ไขเนี่ย มันก็จะอยู่สภาพนี้แหละฮะ อันนี้คือสภาพ2 ปีนะครับไม่ไปไหนเลย2 ปีนะครับผมถ้าผมขึ้นมายืนบนโค่นกันประมาณสัก150เมตร150 เซน นะครับแต่ซื้อต้นเล็กมาปลูกนะฮะต้นประมาณ30 เซน นะครับก็ ลำต้นก็ขาวๆแกนๆแบบนี้ครับแบบนี้ไม่ work นะครับไม่ work คือผมซื้อต้นพันธุ์มาเตรียมปลูกใหม่แล้วแหละ ผมอนุบาลอยู่นะครับอนุบาลอยู่ นะครับก็เดี๋ยวลงคู่กันเลยนะครับถ้าเขาไปได้ก็เดี๋ยวจับภาพนะครับถ้าเขาไปไม่ได้ก็ ก็ปล่อยไป ปล่อยคู่กันไปอย่างเงี้ยนะครับ เขามีเพื่อนเขาอาจจะ กระตุ้นขึ้นมาก็ได้นะ แต่ทำใจแล้วนะครับ ต้นนี้ไปไม่รอดนะครับ ไปไม่รอด 2 ปีไม่ไปไหนเลย นะครับ อันนี้ต้นนี้นะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งที่ผมซ่อมแซมเหมือนกันนะครับ มีอีกประมาณ โอ้หลายต้นเลยแหละ หลายต้นเลยนะครับ ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะฮะ ต้นนู้นด้วยเห็นไหมฮะ ต้นนี้ผมปลูกใหม่แล้วนะครับ ปลูกใหม่แล้วนะครับ อาการคล้ายๆกันนะครับ แต่ต้นนี้ใบจะเยอะกว่านะครับ ใบเล็กใบเหลืองไม่ไปไหนเลยนะครับ 2 ปี นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ต้นน่ะมันโตนะครับ มันโตขึ้น มันเคยโตนะครับ แล้วอยู่ดีๆมันก็แบบ หาย อยู่ดีๆมันก็แบบยังไงอะเนี่ยต้นมันก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณท่อ4หุนนะครับ ผมเอาต้นเล็กมาปลูกเลยเห็นไหมฮะ ต้นเล็กก็ไม่ค่อยดีนะครับ ดินมันน่าจะมีปัญหานะครับ พอผมลงไปปุ๊บนี่ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่นะครับ ใบไหม้ก่อนเลย เห็นไหมฮะ <laughs> ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ใบไหม้ก่อนเลยทันไรเลยนะครับ แล้วเนี่ยต้นเนี้ยเขาก็จะใบเป็นแบบเนี้ย เขาชอบเป็นแบบเนี้ย หลายๆคนน่ะ น่าจะเคยเจออยู่ครับ ดินไม่ดีนะครับ ดินเหนียวดูดอาหารไม่ได้ นะครับ นี่ผมก็แอบโมโหนะครับ 2577 บวก 1500 ไนเตรตนะครับ โหหลายกำมือเลยนะครับ ใส่นอกทรงพุ่มไปปลายทรงพุ่มเลย ใส่ไว้นะครับ เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับโอ้จริงวันนี้ถึงรอบการใส่แล้วล่ะ แต่ก็ เดี๋ยวประเมินดูก่อนนะครับ ประเมินดูก่อน นะครับ เหมือนจะมีใบขยับเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะพุ่งหรือเปล่านะเนี่ย นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต2ต้นนี้นะครับ มาอัปเดต2ต้นนี้ ก็ยังไงวันนี้ก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เกี่ยวกับ ปัญหาทุเรียนนะครับ ไม่โตนะครับ ไม่ตายแล้วก็แคะแกนนะครับ พอถึงจุดหนึ่งแล้วเขา จะไม่ไปต่อนะครับ เขาไม่ไปต่อ ไม่แทงยอด ปีนี้ยังไม่ได้ยอดเลยนะครับ ทั้งปีนะครับ นั่นเท่ากับว่า ทุเรียนเราหายไป หลายสิบเซนนะครับ อย่างน้อยก็1ฟุตนะครับ แทนที่เขาจะโตขึ้นไปอีกสัก1ฟุตก็ไม่ได้ไปไหน นั่งนิ่งเฉยแบบนี้นะฮะ ทั้งนี้การดูแลก็จะเหมือนกับต้นอื่นปกติ นะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าดินผมเป็นดินเหนียว ซึ่งมันยากมากๆนะครับ ยากมากๆ ก็วันนี้ฝากคลิป เป็นการแชร์ประสบการณ์ นะครับ ถ่ายทอดประสบการณ์กันนะครับ เกี่ยวกับ หลักการปลูกทุเรียนที่ มันไม่เติบโตนะครับ มันแคะมันเหลืองนะครับ ตอนนี้ผมตัดใจแล้วนะ ผมปลูกใหม่แล้วนะครับ หลายๆหลุมผมตัดใจปลูกใหม่แล้ว นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ